หลวงพ่อทวดไอ้ไข่วัดเจดีย์ยักษ์ที่เป็นเจ้าที่ที่นี่ท้าวสารมหาพรหมเนี่ยหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเป็นคนสร้างนะสายมูที่คนไม่เชื่อแต่ผมเห็นอิทธิฤทธิ์กันมากมายเหมือนสร้างโบสถ์สร้างวิหารคนมาช่วยจนกระทั่งเสร็จผมไม่มีปัญญาทำอ่ะเขาบอกว่าเวลาเข้าประชุมห้องนี้เนี่ย พูดเท็จไม่ได้
พูดเท็จไม่ได้
เพราะว่าพูดต่อหน้าพระ
การเมืองไทยกำลังอยู่ในช่วงเข้าด้ายเข้าเข็มนะครับและนับตั้งแต่มีการเลือกตั้งเป็นต้นมานะครับมีบุคคลหนึ่งออกมาวิพากษ์วิจารณ์ทิศทางและความเป็นไปในทางการเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับฝ่ายประชาธิปไตยที่มีพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลนะครับจับมือกันเพื่อจัดตั้งรัฐบาลครับหลายคนมาตั้งคำถามว่าเขาออกมาเคลื่อนไหวเขาต้องการอะไรกันแน่บางคนก็เคยรู้จักมาแล้วมีอีกหลายคนก็ยังไม่เคยรู้จักนะครับหลายท่านคงจำได้นะครับวันนี้ผมจะพามาคุยกับคุณจตุพร พรหมพันธุ์อดีตประธานนปชหรือแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาตินะครับว่า วันนี้ เขาเป็นอยู่ยังไงแล้วเขาต้องการอะไรจึงออกมาวิพากษ์วิจารณ์การเมือง สวัสดีครับคุณจตุพร
ครับสวัสดีครับ
ได้มีโอกาสมาสนทนากันนะครับเพราะว่าหลายคนก็สงสัยว่าคุณจตุพรออกมาเคลื่อนไหวทำไมขออนุญาตเรียกพี่ตู่ก็แล้วกันนะครับสลับสลับกันไปอะไรกันอยู่ครับวันนี้
ผมก็มานั่งจัดรายการ
อืม
กับทางพี่นกเขานิติธรล้ำเหลือเนี่ย
ครับ
ใช้รายการว่าประเทศไทยต้องมาก่อน
อืม
แล้วก็พูด วิพากษ์วิจารณ์กันทุกฝากฝ่าย
อืม
รวมกระทั่งร่วมกันคิดอ่าน หาทางออกให้ชาติบ้านเมืองนั้นก็เป็นผู้แสดงความคิดเห็นทางการเมืองเท่านั้น
อืม
และก็มีความสุขกับบริบทนี้เพราะผ่านมาทุกอย่างแล้วไม่มีอะไรที่ไม่ผ่านมา
หมายถึงเวทีที่ทำอยู่ปัจจุบันเนี่ยเอาสองฝากฝั่งที่เคยปะทะกัน มารวมกันเพื่อหาทางออก
และก็ฉายความคิดเอาชาติบ้านเมืองเป็นตัวตั้ง
อืม
เพราะฉะนั้นตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย เรามาติดกับดัก
อืม
กับดักการเลือกข้าง แบ่งข้าง อย่างชัดเจนฝากฝั่งตัวเองก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปพูดวิพากษ์วิจารณ์
อืม
ดังนั้นการที่หลุดพ้นออกมา ทั้งสองฝ่ายเนี่ยทำให้วิพากษ์วิจารณ์สังคม และประเทศนี้ได้อย่างครบถ้วนคิดทางออกโดยไม่มีความนะครับไปเลือกข้างฝั่งใดฝั่งหนึ่ง
อืม
ไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคการเมืองใดทางกฎหมายผมก็เป็นไม่ได้
อืม
และก็ไม่ได้ไปเป็นผู้ช่วยหาเสียงหรือจะไปช่วยใคร อยู่ในบทบาทฐานะประชาชนที่แสดงความคิดเห็นทางการเมืองใครใครฟังฟังไม่อยากจะฟังก็ไม่ต้องมาฟัง <laughs> นะครับก็อยู่บทบาทแบบนี้แบบสบายสบาย
ตกลงเสื้อแดง ตั้งแต่ก่อตั้งมาที่มีคนเลือกเป็นเสื้อแดงปัจจุบันยังมีอยู่ไหมครับหรือกลายเป็นด้อมส้มไปหมดแล้ว
ผม สีเสื้อมันเป็นเพียงแค่เปลือกเท่านั้นนะ แต่แก่นจริงๆมันเรื่องจิตวิญญาณ
ครับ
มันเป็นเรื่องจุดยืนที่รักความถูกต้องรักประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะใส่เสื้อสีอะไร เพราะว่าสีมันเป็นเรื่องสมมุตินะครับที่ให้เราแบ่งแยกข้างกัน แต่ว่ามันมันเพียงแค่เปลือกไง
อืม
เรายืนอยู่กับแก่น นะครับเพราะฉะนั้นถ้าแก่นคุณยังมีจิตใจที่รักความเป็นธรรมอยู่เนี่ย ศรัทธาเชื่อมั่นในประชาธิปไตยอยู่ไม่ว่าคุณจะใส่เสื้อสีอะไรนะครับนั่นคือเราได้ร่วมในการต่อสู้ กันทั้งสิ้น
ครับ
นะครับในบริบทนี้ก็เป็นอย่างนี้ความเป็นธรรม นะครับความอายุติธรรม หรือสิ่งที่ไม่ถูกต้องอยู่ที่ใดแล้วคุณไปต่อสู้ คุณก็เป็นมนุษย์ นะครับที่ได้ร่วมชะตากรรมเหมือนเดิมกันอยู่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
แล้วตอนนี้มองว่าอันนี้เป็นความพยายามที่จะรักษาส่วนที่ยังอยู่ไว้หรือว่าพี่ตู่มองว่าเสื้อแดงส่วนที่บอกว่าเขาจะออกมาน่ะเขาเห็นก้าวไกลเป็นทางออกของเขาหรือเปล่า
ผมผมไม่ได้ความสนใจว่าใครเป็นใครนะ
ครับ
เพราะประชาชนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
อืม
คู่ขัดแย้งก็เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
อืม
และก็ความหวัง ก็เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นเนี่ยนะครับผมว่าคนที่รักความยุติธรรมเป็นจุดยืนเดิมที่เป็นจุดยืนของคนเสื้อแดง นะครับวันนี้เขาจะจะเป็นเสื้อสีอะไรหรือจะไปเลือกใครก็ยังเป็นสิทธิ์ของเขาตราบใดที่เขามีจุดยืนคนเราเนี่ยอยู่ดีๆไปนอนกลางดินกินกลางทรายนอนบนท้องถนนเรียกร้องหาประชาธิปไตยกับความถูกต้องนั้นแสดงว่าจิตใจเขาเกินยิ่งกว่าพรรคการเมือง จริงอยู่บางคนอาจจะผูกพันติดกับพรรคการเมืองนักการเมือง แต่ผมเชื่อว่าจำนวนมากเขาข้ามพ้น
อืม
มันเป็นเรื่องหลักการล้วนๆ
อืม
ที่เขาเอาชีวิตไปแลกให้
อืมก็เลยเป็นที่มาความไม่เข้าใจความอยุติธรรมแล้วพอมาเป็นก้าวไกล มันก็น่าจะเป็นบทเรียนเดียวกับไทยรักไทยมาเพื่อไทยไหมครับ
มันเป็นกระแสธารแห่งประวัติศาสตร์ เพื่อเป็นการส่งสัญญาณเตือนว่าทุกอย่างไม่จีรังนะ
อืม
นะครับจากเสื้อแดงที่ผูกพันกันร้อยเปอร์เซ็นต์กับพรรคเพื่อไทยเนี่ย นะครับและจนกระทั่งคะแนนแปรเปลี่ยนเป็นพรรคก้าวไกลตั้งแต่อนาคตใหม่จนก้าวไกลในปัจจุบัน มันชี้ให้เห็นว่าความหวังความศรัทธาเชื่อมั่นอยู่ที่ใด ประชาชนนะครับที่ศรัทธาในแนวทางนี้เขาก็ไปที่นั่น เมื่อเขาเชื่อมั่นพรรคก้าวไกลมากกว่าพรรคเพื่อไทยคะแนนคนก็ไปเลือกพรรคก้าวไกลมากกว่านี่เป็นเรื่องปกติ เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ผูกขาดกับใครให้ไปทำอะไรตามใจตัวได้ วันข้างหน้าถ้าพรรคก้าวไกลนะครับมาทำเหมือนที่พรรคเพื่อไทยเคยทำมีพรรคการเมืองอื่นเขาก็ไปพรรคการเมืองอื่น เพราะฉะนั้นความเป็นธรรมความถูกต้องเนี่ยจะไม่ผูกขาดกับใคร นะครับจะอยู่กับคนคนนั้นจนกระทั่งนะครับสรรพสิ่งมันเปลี่ยนแปลงไป
อืม
เมื่อคนมันเห็นว่าพรรคก้าวไกลมีความชัดเจนในเรื่องจุดยืนมากกว่าจึงไม่แปลกว่าทำไมคนไปเลือกพรรคก้าวไกลมากกว่าพรรคเพื่อไทยมันอยู่ที่ว่าใครพูดได้ตรงไปตรงมาและเป็นแนวทางปฏิบัติได้มากกว่าครั้งนี้เห็นได้อย่างชัดเจนว่าจุดยืนก้าวไกลชัดเจนตั้งแต่วันแรกจนกระทั่งวันสุดท้ายของการหาเสียงเพราะฉะนั้นเขาเลือกกันที่จุดยืนเลือกที่เลือกที่ความชัดเจนไม่ใช่เลือกว่าใครเขากว่าพูดเก่งกว่าแต่ว่าใครนะครับมีหลักการที่มั่นคงกว่าเขาก็เลือกคนนั้นไป
พูดตรงต้นไปแล้วแหละว่าที่ทำอยู่เนี่ยทำเพราะอะไร
มีความสุขนั่งเล่าเรื่องการเมืองวิพากษ์วิจารณ์ทางการเมืองตัวเองมันเลยมาทุกอย่างแล้วนะ
อืม
นะครับผมจะไปหาชื่อเสียงทำไม
<chuckles>
คือหมายความว่าผมเนี่ยนะครับเป็นคนในข่าวมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นิดๆนะ
อ่า
จนกระทั่งถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า แล้วหลังจากนั้นก็ยาวนานนะครับจนกระทั่งบัดนี้เนี่ย จะไปหาอะไรอีก
หาแสงปะเขาเขาเขาวิจารณ์กันว่าหาแสงไหม
ผมเลยมาแล้ว
<chuckles>
คนรู้จักผมในเกินกว่าสามสิบปีทั้งนั้นนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมจะไปแสวงหาอะไรหาแสงเพื่ออะไร นะครับเพราะว่าผ่านมาหมดแล้วอะไรที่ไม่เคยใครไม่เคยผ่านผมผ่านมาหมดเห็นมาหมดนะครับอยู่ในหน้าสื่อกันมายาวนานค่อนชีวิตผมเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในกระแสสื่อมายาวนาน
ครับ
นี่กว่าสามสิบปีนะผมก็อยู่แบบนี้
อืม
บางช่วงมากบางช่วงน้อยนะครับบางช่วงก็กลับมามาก ก็อยู่ในกระแสอย่างนี้มาโดยตลอดผมจะไปหิวทำไม
อืม
คือหมายความผมก็มีชื่อเสียงของผมอยู่แล้ว
อิ่มมานานแล้ว
คือหมายความเป็นมานานแล้วผมจะไปหาอะไรคือหมายความว่าคือถ้าผมเป็นคนที่ไม่มีใครรู้จักไปดิ้นรนเพื่อจะหาแสงอันนี้ผมผ่านมาผ่านในจุดหลัก
<laughs>
นะครับเป็นผู้นำไม้สุดท้ายพฤษภาสามห้า ห้าสามก็นำหลักนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ ก็ต่อสู้มากมาย ผมก็อยู่ในกระแสข่าวเข้าสภาก็เป็นมืออภิปรายลำดับต้นของสภา เป็นนักการเมืองก็เป็นนักการเมืองที่คนก็รู้จักเป็นนักเคลื่อนไหวก็ยืนอยู่แถวหน้า เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรจะต้องไปหิวเพิ่ม แต่ว่านี่คือความสุขไง
อืม
จะให้ผมไปนั่งงอมืองอเท้าอยู่ได้ก็นั่งวิพากษ์วิจารณ์ใครใครฟังก็ฟังไม่ฟังก็อย่าฟังไม่เห็นด้วยก็ไม่ต้องเห็นด้วยก็อยู่กันอย่างนั้นจะเอาอะไรกันตลอดระยะเวลาเนี่ยความยากของนักเคลื่อนไหวเนี่ย คือการไม่เคลื่อนไหวเนี่ย เพียงแค่เรานั่งพูดอยู่ในห้องเล็กๆเนี่ย นะครับและก็ ส่งความไปยังที่ต่างๆใครรับฟังก็ฟังกระจายกันไปตามสำนักข่าวต่างๆความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องการทำทางความคิด มันไม่ใช่ออกไปนำการชุมนุม ซึ่งการนำการชุมนุมมันเป็นเรื่องง่ายนะครับทำเมื่อไหร่ก็ได้
ครับ
นะครับมาอยู่ในเรื่องนี้ตลอดชีวิตแต่ว่าที่เราพูดกันมาระยะเวลาหลายเดือน นะครับจนกระทั่งตั้งแต่ตอนต้น จากคนไม่เชื่อนะครับคนไม่ฟังก็มาฟังแล้วก็มาฟังมากตามลำดับ จนกระทั่งถึงบัดนี้นั้นเนี่ย คือผมไม่ได้สนใจว่าคนจะฟังกี่คนนะ
ครับ
มาคุยกับผมหนึ่งคนก็ได้สองคนก็ได้นะครับ เวทีเป็นแสนหลายแสน
ก็ทำมาแล้ว
เวทีเป็นล้านก็ผ่านมาหมดแล้วจะเอาอะไร <laughs> นะครับผมจะไปสนใจทำไมนะครับหลายคนที่อาจจะไม่เคยผ่านแต่ผมผ่านจุดนั้นมา
อืม
มาทั้งหมดแล้ว
ครับ
เข้าคุกออกคุกมาห้าครั้งเป็นครูดอยที่ไม่มีเงินเดือนสามปีนอนอยู่ในถ้ำนอนอยู่ในกระต๊อบ เป็นเด็กวัดบวรที่ยาวนานคนหนึ่งมันชีวิตมันผ่านมาแล้ว
ครับ ครับ
เป็นนักกิจกรรมรามก็เป็นที่รู้จัก ไม่มีอะไรที่ที่ไม่เคยผ่าน
เป็นนักกิจกรรมเคลื่อนไหวผ่านร้อนผ่านหนาวมาตั้งแต่ที่เล่าให้ฟังนี่ก็ประมาณสามสิบกว่าปี
เกินสามสิบกว่า
เกินสามสิบใช่ไหมเคยนึกเสียดายนึกเสียใจว่าเฮ้ยเราไม่น่าไปทำอย่างนั้นไม่น่าไปทำอย่างนี้
ผมไม่เคยเสียดาย ถ้าผมต้องการเป็นนักการเมืองตามวิธีทางปกติ หลังเหตุการณ์ปีสามห้านี่คนก็มีการชวนผมเยอะนะ
อืม
ที่ไปลงรับสมัครรับเลือกตั้งแต่ผมยังไม่มีจิตใจ
อืม
นะครับแล้วก็มาเป็นผู้แทนตอนอายุสี่สิบกว่าวันอายุยี่สิบกว่าดันไม่มีความอยาก นะครับก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าจะต้องไปอยากอะไรเพิ่มประเด็นต่อมาที่ตั้งคำถามก็คือว่า ถ้าผมต้องการเป็นนักการเมืองตามวิถีทางของนักการเมืองปกตินี่ผมไปไหนถึงไหนนะ
อืม
เพราะว่าหนึ่งการอภิปรายในสภาในขณะที่ผมเป็นผู้แทน ถ้าจัดลำดับหนึ่งถึงห้าผมก็ติด
อืม
จัดลำดับหนึ่งถึงสิบผมก็ติดลำดับต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าผมต้องการเติบโตแบบนักการเมืองแบบนักเลือกตั้งถึงเวลาก็ไปหาเสียงเลือกตั้งแล้วก็พูดในสภาสัมภาษณ์แล้วดูดีเนี่ย ผมก็รักษาเนื้อรักษาตัววันนี้ก็เป็นนักการเมืองลำดับต้นๆละ แต่ผมเลือกบนท้องถนนเป็นส่วนใหญ่และมันก็ต้องแลกกับคุกตารางเดิมพันกับชีวิตเพราะฉะนั้นไม่เคยเสียดายเลยและก็มีความสุขบนท้องถนนมากกว่าสภาที่ผมผ่านมาแล้ว
อืม
นะครับมันเลยความอยากทุกอย่างแล้ว
ครับ
เป็นแล้วอะไรอ่ะเห็นมาแล้ว
เคยสัมผัสเรียบร้อย
เคยสัมผัส
จบแล้ว
จบแล้ว
อืม
นะครับหมดความอยาก ความที่ผมเป็นคนวัดเป็นเด็กวัดเนี่ยแล้วก็เป็นครูดอยเนี่ย
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นก็อยู่กับ ธรรมะกับธรรมชาติ
อืม
มาทำสำนักงาน เป็นพื้นที่เช่าไม่ใช่ที่ผมเองนะ
ครับ
ก็สิ่งหนึ่งจะต้องมีพระ ก็ได้รวบรวมบรรดาหมู่มิตร เพราะว่าทำคนเดียวไม่ได้สร้างพระใหญ่เนี่ยหลวงพ่อทวด
อืม นี่
นะครับ มีไอ้ไข่วัดเจดีย์ก็จำลองมา
อืม
นะครับไข่นี่ทำจากปรอนพ่นขาวหลวงพ่อทวดปกติเขาไม่ทำองค์ขาวอะ
ครับ
แต่ว่าทำเป็นองค์สีขาวและช่างเขาฝีมือมาก
นี่ดู
แล้วก็มียักษ์ที่เป็นเจ้าที่ที่นี่
ครับ
ชื่อนเรศวดิต ซึ่งก็ศักดิ์สิทธิ์นะทุกอย่างนี่ท่านดลบันดาลนะร่วมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแต่ท่านก็เป็นหลัก
ครับ
พูดเหมือน สายมูที่คนไม่เชื่อแต่ผมเห็นอิทธิฤทธิ์กันมากมาย
อืม
นะครับที่ความสำเร็จออฟฟิศแบบนี้เนี่ย เหมือนสร้างโบสถ์สร้างวิหารคนมาช่วยจนกระทั่งเสร็จผมไม่มีปัญญาทำหรอกท้าวสารมหาพรหมเนี่ยหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเป็นคนสร้างนะ
ครับ ครับ
นะครับก็ได้มา มีพระศิวลีทางเข้า
อืม
นะครับมาก็จะเจอองค์จตุคามรามเทพ ก็เราก็อยู่กับธรรมะกับธรรมชาติสองอย่าง
ครับเข้ามาสู่อันนี้คือตัวออฟฟิศ
ใช่ใช่ใช่
ออฟฟิศก็เอาไว้พูดคุยนี่แหละพบปะหรือว่าไงครับ
ใช่พบปะนะครับมีห้องประชุมจุได้สี่ห้าร้อยคน
ด้านไหนครับห้องประชุม
มี เนี่ยเป็น มาดูได้มาดูได้ครับ
อืม
มีเวทีเรียบร้อยมีฉากเป็นจอเรียบร้อย เครื่องเสียงก็พร้อมทุกอย่าง
ครับ
เพียงแต่ว่าเก้าอี้ถ้าจัดเต็มจริงๆได้ประมาณเกือบห้าร้อยที่นั่ง
ครับ
ที่จอดรถก็สบายฮะสบายมีอยู่สองลาน
<laughs> ครับ
แล้วก็ล้นไปข้างนอกเวลามีงานก็ ประสานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อันนี้คือตัวออฟฟิศจริงๆแล้ว
ออฟฟิศจริงๆที่นี่ก็พี่น้องมาก็
สวัสดีครับพี่กุ้ง นี่เดี๋ยวเราไม่อดข้าวแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่ามีข้าวกิน
ก็ ทำข้าวหม้อแกงหม้อไว้พี่น้องมาตอนไหนก็มีข้าวกินตอนนั้นกัน
อืม อ่านี่มาถึงนี่ก่อนก่อนเข้าห้องพระตรงนี้เป็นอะไรครับ
เป็นพญาครุฑแล้วก็พญาพิชัย
อืม อืม
สมเด็จพระเจ้าตากสิน กับพระนเรศวรก็เป็นเป็นรูปวาดนะนะครับ
ครับ
ก็ ไปวาดตามภาพที่เขามีดั้งเดิมอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าไอ้เขาวาดขึ้นมาใหม่ ก็คนที่วาดยังไม่ได้เจอตัวเขาวาดรูปส่งมาหมดนะรูปพระ
นี่คือห้องพระแล้วก็เป็นห้องประชุมด้วย
ถูกต้องครับก็ พวกพวกผู้สื่อข่าวมาก็เลยต้องจัดมุมอะไรกันใหม่ปกติ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องประชุม
อืม
แล้วก็ฉากข้างหลังก็เป็นทั้งพระ ตั้งแต่พระพุทธเจ้าพระอริยสงฆ์ บุรพกษัตริย์นะครับเทพทั้งหลาย
อืม อืม
เขาบอกว่าเวลาเข้าประชุมห้องนี้เนี่ยพูดเท็จไม่ได้
พูดเท็จไม่ได้
เพราะว่าพูดต่อหน้าพระบุรพกษัตริย์
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาประชุมเรื่องจริงจังก็จะใช้ห้องนี้กันไมโครโฟนก็พร้อมระบบเสียงดี
อืมนี่พระนี่พักพวกเพื่อนฝูงหรือสะสมเองครับเนี่ยสายมูตัวจริงนะครับ
ก็ หลายอย่างได้ไหลมาเป็นเหมือนสายแร่นะครับ
อืม
แล้วก็มากันเองแล้วจนกระทั่ง ไปเจอไปหากันมาบ้างแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ก็จะมา
อืม ครับ
เรียงกันตามลำดับ
อืม
ท้ายที่สุดถ้าเรา มีจิตใจมีความตั้งใจ
ครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรามองไม่เห็นเขาก็ช่วยดลบันดาล อย่างไม่คาดฝันจนกระทั่งแล้วเสร็จและคนที่มาช่วยสร้างให้ก็เป็นช่างฝีมือ
ครับก็ ทั้งหมดนี้ก็เป็นตัวตนของคนชื่อจตุพรพรหมพันธุ์นะครับที่พูดไปเมื่อกี้ก็พูดในห้องพระ แล้วก็บอกกับเราเองว่าโกหกไม่ได้ในห้องนั้นนะครับ
นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะโกหกเมียนเป็นไปเพราะที่นี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อำนวยการสร้างจนแล้วเสร็จ
โอเควันนี้ขอบพระคุณมากนะครับพี่ตู่ครับ
ครับสวัสดีครับยินดีครับยินดีครับ
ครับ ลาคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ